ตำรวจยังเร่งตรวจสอบพยานหลักฐานในคดียิงนายกมลดวงผาสุกหรือไม้หนึ่งก.กุนทีกวีเสื้อแดงนะคะตอนนี้พบเบาะแสในหลายด้านรวมทั้งภาพวงจรปิดผู้ต้องสงสัยที่คาดว่าจะเป็นมือปืนพร้อมกับลองจำลองเหตุการณ์วิถีกระสุนซึ่งชุดสอบสวนยอมรับว่ามือปืนเป็นระดับผู้ชำนาญการติดตามรายละเอียดจากคุณกิติพรบุญอุ้มค่ะ
กล้องวงจรปิดร้านอาหารครกไม้ไทยลาวบันทึกภาพของนายกมลดวงผาสุกนักกวีนามปากกาไม้หนึ่งก.กุนทีพร้อมกลุ่มเพื่อนที่เข้ามารับประทานอาหารได้ค่อนข้างชัด โดยพบว่าที่โต๊ะอาหารมีทั้งหมด5คน ขณะที่มีกล้องวงจรปิดอีก1ตัวอยู่อีกมุมหนึ่งของร้านฝั่งติดถนนซอยลาดปลาเค้า 24 และนั่นคือฝั่งที่เกิดเหตุยิงนายกมลเสียชีวิต แต่มุมกล้องถูกบดบังวิสัยทัศน์ด้วยสิ่งปลูกสร้างของทางร้าน ทำให้ได้ภาพลักษณะและพฤติการของผู้ก่อเหตุไม่ชัดเจน ระบุได้เพียงว่าผู้ก่อเหตุขับขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยกัน2คน
ลงผมว่าดีไม่ดีลงไปสลบตรงนี้ได้ก่อน
ลงล่างแล้วถึงจะยิงกัน
อาจจะขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วก็แบบไม่ยิง
หันไป
ไม่เล็งอะไรมากอย่างเงี้ยก็โดนเป็นไปได้ คือไม่ได้เล็งอะไร
การจำลองเหตุการณ์ตรวจสอบวิถีกระสุนจากสถานที่เกิดเหตุและรถนายกมลของเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานในวันนี้เพื่อย้ำความชัดเจนของสมมติฐานบวกกับคำให้การของพยาน
เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเข้าจำลองแนววิถีกระสุนปืนเหตุยิงไม้หนึ่งก.กุนทีเพื่อที่จะพิสูจน์หาระยะการยิงและรูปพรรณสันฐานของผู้ก่อเหตุนะคะเบื้องต้นคาดว่าผู้ก่อเหตุยิงในระยะประชันชิดและมีความสูงประมาณ174เซนติเมตรค่ะ
จากผิวถนนของซอยลาดประเขา 24 ขึ้นไปที่พื้นซีเมนต์ลานจอดรถของร้านอาหารมีความสูงต่ำต่างระดับกันหากวัดระดับความสูงไล่เรียงตามระดับความลาดเอียงของพื้นจากจุดที่รถของนายกมลจอดอยู่ขึ้นไปหารอยกระสุนที่กระจกหน้ารถมีความสูงที่134เซนติเมตร แต่หากวัดจากพื้นถนนความสูงอยู่ที่149เซนติเมตร แต่ผู้ก่อเหตุสามารถลงมือยิงได้อย่างแม่นยำ แม้จะยิงในขณะเคลื่อนไหว ซึ่งกรณีนี้พันตำรวจเอกธนวัฒน์วัฒนกุลผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลโชคชัยก็ยืนยันว่าผู้ก่อเหตุเป็นผู้ใช้ปืนในระดับชำนาญการ
นะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องปืนเนี่ยก็จะค่อนข้างว่าแต่ก็จะรู้ว่ากลุ่มก็จะเป็นกลุ่มของคนที่ใช้ปืน 11 มม.เป็นหลักนะฮะคือกลุ่ม 11 มม.เนี่ยก็จะมีแยกออกไปอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นอันนี้ตรงนี้เนี่ยก็ต้องไปให้ทางทีมงานสืบสวนใหญ่เนี่ยเขาก็ต้องวิเคราะห์อีกทีหนึ่งนะครับว่าของกลุ่มมือปืนรับจ้างนะครับที่เพราะการยิงในลักษณะนี้นั้นเนี่ยผมมองว่าต้องเป็นคนผู้ยิงเนี่ยต้องมีผมใช้คำว่าผู้ชำนาญการแล้วกันนะครับว่า มีทักษะในการใช้อาวุธพอสมควรนะครับเพราะลูกกลุ่มกระสุนนะครับจะอยู่ใกล้เคียงกันหมดนะครับแล้วก็ยิงทั้ง5นัดนั้นกระสุนเข้ามาที่ตัวรถทั้ง5นัด
พันตำรวจเอกธนวัฒน์เปิดเผยอีกว่านอกจากพยานผู้เห็นเหตุการณ์ 12 ปากที่มีการสอบปากคำไปแล้วยังมีนางสาวสุดารังกุพันธ์หรืออาจารย์หวานที่ยังไม่ได้เข้ามาให้ข้อมูลใดกับเจ้าหน้าที่ โดยอ้างว่าติดธุระและต้องกลับไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่ภูมิลำเนา ขณะที่การสอบปากคำพยานที่เป็นชายจำนวน 3 คนผู้ที่มารับประทานอาหารร่วมกันกับนายกมลในวันเกิดเหตุ เจ้าหน้าที่ยังมีข้อสงสัยโดยจะเรียกเข้าสอบปากคำเพิ่มเติมอีกครั้ง กิติพรบุญอุ้มไทย PBS รายงาน